กลับไปเจอสภาพหนักสุดในรอบ สามสิบ ปี บ้านเกิดอุบลครูสลา ก่อนอยู่พลัดถิ่นแดนอีสานมาทำงานหาเช้ากินค่ำ สำหรับครูสลาคุณวุฒิ นับเป็นอีกหนึ่งคู่เพลงที่อยู่วงการลูกทุ่งไทยมายาวนานหลายทศวรรษ อีกทั้งยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังให้แก่ศิลปินคุณภาพมาแล้วมากมาย จนกระทั่งมีผลงานการแต่งเพลงที่โด่งดังเป็นที่รู้จัก แต่กว่าจะมามีทุกวันนี้ไม่ง่ายเลย ซึ่งชีวิตอดีตครูสลาคุณวุฒิ เกิดในครอบครัวชาวนาในชนบทอีสานบ้านนาหมอม้า อำเภออำนาจเจริญ ในอดีตเคยเป็นราชการครูใหญ่ในโรงเรียนเล็กๆของจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จึงลาออกจากราชการครูมาประกอบอาชีพอิสระเป็นนักประพันธ์เพลงเต็มตัวโดยก่อนหน้านี้เมื่อราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุการณ์ทางน้ำ ทำให้น้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบกว่า สามสิบ ปี โดยครูสลาคุณวุฒินักแต่งเพลงชื่อดังเผยว่า บ้านของครูที่จังหวัดอำนาจเจริญน้ำท่วมเหมือนกัน แต่ไม่หนักเท่ากับที่จังหวัดอุบลราชธานี ครูจึงชวนทีมงานและกลุ่มเพื่อนๆ นักดนตรีมาอาสาทำงานกัน และร่วมกันฝ่าปัญหานั้นมาได้โดยดีนอกจากนี้เมื่อมีโอกาสว่างเว้นจากการทำงานแล้วนั้น ครูสลาคุณวุฒิก็มักจะกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่นั่น แต่ทว่าครั้งหนึ่ง ครูสลาคุณวุฒิก็เคยได้เล่าถึงชีวิตรักในเพลง สมัยนั้นหลังจากลาออกราชการครูก็ตระเวนส่งเพลงให้กับสังกัดต่างๆ ในขณะนั้นแต่งเพลงให้กับไมค์ภิรมย์พร โดยครูสลาคุณวุฒิเผยว่าถ้าชุดนี้ไม่ดังต้องกลับอุบล กะว่าไม่รอดวัดใจชุดที่ห้า ถ้าไมค์ไม่ดังครูสลาก็ต้องกลับบ้าน ไมค์ภิรมย์พรก็ต้องกลับบ้าน โดยครูสลาบอกว่าสตูดิโอที่เขาสร้างอยู่มานานกว่า สิบหก ปี จากวันแรกค่อยๆหาที่ไร่หนึ่งในกรุงเทพสำหรับพวกเราก็ยาก สร้างสรรค์ผลงานเพลงดังเกือบพันเพลงถึงวันนี้ของนักร้องดัง ไม่ว่าจะไมค์ภิรมย์พร สิริพรอำไพพงษ์ และนักร้องดังๆล้วนผ่านมือครูสลาสร้างสรรค์ อยู่กันง่ายๆแบบบ้านห้องครัวที่นี่ก็เหมือนวัดให้พี่น้องที่มาตั้งหลัก สมัยนั้นเราเคยเจอมาก่อนตอนเข้ามากรุงเทพไม่มีที่นอน เคยไปนอนท่ารถสวนจตุจักร ตอนเอาเพลงมาส่ง มาส่งเพลงให้สังกัดนั้นสังกัดนี้ ตังก็ไม่มี ห้องพักก็ไม่มี ไปอาศัยจัตุรัสโฮเทล และนี่คือเรื่องจริง ที่ใครจะรู้ว่าครูสลานักแต่งเพลงระดับประเทศ เคยไปนอนสวนจตุจักรกับพี่น้องที่มาหางานทำ ได้มาร่วมงานกับไมค์ชุดที่สอง ยังไม่ลาออกจากครู ตื่นเต้นดีใจ แต่ก็กังวล เพราะเราไม่มีพื้นฐานทางดนตรีเลย จะไปคุยกับแกรมมี่ยังไง สั่น เข้าประชุมครั้งแรกไปเจอกับรุ่นใหญ่ๆ